เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามชมช่องไปทริปกันครับทริปนี้มาเก็บไฟบินกับร่มใหม่ครับลดขนาดไซส์จาก ยี่สิบแปด เหลือ สิบเก้า ตารางครับถ้าพร้อมแล้วก็ออกเดินทางไปพร้อมกันเลยครับผม การบินในครั้งนี้เป็น flight ที่สามของร่มผืนนี้ครับ
โอเค พยักหน้า
ครูฝึกเข้ามาดูแลในการปล่อยตัวและก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการบินในครั้งนี้ครับ
สวย กักซ้าย แต่งร่ม ให้นิ่ง ดัน กักกักให้อีก ดันเครื่อง สวยงามมาก สวยงามมาก ค่อยๆไล่คืน สวย สวย สวย
สำหรับการสื่อสารก็จะเป็นวิทยุครับคอยสื่อสารกัน
ได้ยินไหมสี่ขา โอเค
ชุดหูฟังผมยึดติดอยู่ที่หมวกครับ หลังจาก take off ขึ้นมาแล้วครับสิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้กับร่มผืนใหม่นั้นก็คืออัตราการใช้เครื่องครับ จากเดิมครับที่เคยใช้ตอน take off อยู่ราวๆสัก หกพันสองร้อย รอบครับก็ไต่ระดับขึ้นมาได้แล้วแต่ร่มผืนใหม่เนี้ยค่อนข้างที่จะใช้กำลังเครื่องเยอะครับ เจ็ดพันห้าร้อย รอบครับในการ take off ขึ้นมา แล้วก็รอบเครื่องสำหรับบินเดินทางครับราวๆสัก หกพันห้าร้อย รอบ ก็ถือว่าเป็นสิ่งแรกที่ต้องปรับตัวเข้ากับร่มผืนนี้ให้ได้ครับ ด้วยความที่ไม่กล้าที่จะใช้รอบเครื่องยนต์สูงเกินไปครับ ระดับการบินผมก็อยู่ราวๆนี้ไม่เกินหนึ่งร้อยเมตรครับ บินวนรอบๆหมู่บ้านเจอเด็กๆก็บินเข้าไปทักทายนิดหน่อย การบินเก็บไฟในครั้งนี้ครับค่อนข้างที่จังหวะดีครับมีรถไฟวิ่งผ่านพอดีเลย เดี๋ยวลองม้วนตัวแล้วก็บินไปดูรถไฟใกล้ๆหน่อยครับ ในส่วนความเร็วของร่มผืนนี้ครับหลังจากบินเสร็จแล้วครับลงมาเช็คแอปพลิเคชันเฉลี่ยร่มผืนนี้บินอยู่ที่ความเร็ว สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับทำความเร็วสูงสุดได้ที่ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วร่มเหล่านี้ครับขึ้นอยู่กับลักษณะของตัวร่มครับถูกออกแบบมาแบบไหนแล้วก็ขนาดของผืนร่มครับ ยิ่งเล็กร่มยิ่งเดินทางได้ไวขึ้นแต่สิ่งที่ต้องชดเชยนั่นก็คือกำลังเครื่อง เราก็ต้องจำเป็นที่จะต้องใช้กำลังเครื่องที่สูงขึ้น สิ่งที่ตามมานั่นก็คืออัตราสิ้นเปลืองของน้ำมันครับ สำหรับอัตราสิ้นเปลืองของไฟล์นี้ครับราวๆสักสามสิบเจ็ดนาที ก็ใช้น้ำมันไปประมาณสองลิตรกว่าๆครับซึ่งเป็นอัตราสิ้นเปลืองที่ค่อนข้างที่จะเยอะมาก สิ่งที่ต้องแก้ไขหลังจากบินไฟล์นี้ครับก็น่าจะเป็นการ set up จูนเครื่องใหม่ครับให้เหมาะกับตัวร่ม แต่สภาพอากาศก็มีผลกับการจูนเช่นเดียวกันครับอากาศร้อนก็จำเป็นต้องจูนน้ำมันให้หนาหน่อยครับเพื่อป้องกันการติดของลูกสูบครับ ฉะนั้นนักบินพารามอเตอร์ก็จำเป็นที่ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเครื่องยนต์ลักษณะการจูนการแก้ไขเบื้องต้นด้วยครับผมก็ได้เวลา landing แล้วครับตอนนี้แสงเริ่มหมดแล้วอีกหนึ่งอย่างสำหรับนักบินใหม่ที่จำเป็นต้องฝึกเช่นเดียวกันก็คือการลงครับ landing ยิ่งเปลี่ยนร่มใหม่ความเร็วก็จะยิ่งมากขึ้นครับ
เร็วเกิน สงสัยตอนลงต้องทิมปิดทิมหมดอะ
พอลงมาก็มาเช็คอัตราสิ้นเปลืองของเครื่องครับ ว่ากินน้ำมันไปเท่าไหร่ เกือบสามลิตรเลยครับ ก็สรุปว่าต้องไปจูนเครื่องใหม่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับผม